ปัญหาเหล่านี้นะคะ ก็จะไม่เกิดขึ้นกับโฟร์แล้วก็เพื่อนๆทุกๆคนด้วย เพราะว่าตอนนี้นะคะโฟร์ยืนอยู่ที่ Kolae Wash&Dry สาขามอนเรศวรค่ะ เขาลือกันว่าที่นี่ซักผ้าสะดวกสบายมากๆ ที่สำคัญนะ มีเวลาไปติวไปอ่านหนังสือ หรือว่าไปนอนก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราแบบค่อยมาเอาผ้าอะไรเงี้ย เรามาดูกันว่าจริงเปล่าไปดูกัน สวัสดีค่ะ พี่นุ่มนิ่มนี่คือพี่นุ่มนิ่มนะคะ เป็นการตลาดของ Kolae Wash&Dry นั่นเองค่ะ จริงหรือเปล่าคะพี่ที่เขาบอกกันว่าการมาซักผ้าที่เนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยอะค่ะ
จริงค่ะ แค่เอาตะกร้าผ้ามาแค่ใบเดียวก็พอค่ะ
อ๋อเขาบอกว่าแค่ใบเดียวนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริงหรือเปล่า ไปซักกันค่ะ
ที่นี่มาถึงก็แค่เขียนชื่อ เบอร์โทรกลับ เสร็จแล้วก็เลือกชำระเงินแบบโอนหรือเงินสดก็ได้ค่ะ เมื่อผ้าเสร็จแล้วก็จะมีพนักงานโทรมาแจ้งรับผ้าค่ะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะซักผ้าเองที่นี่นะคะ ก็สามารถทำได้ เพราะว่าเขามีบริการตู้แลกเหรียญเอาไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ได้ทั้ง 20 50 100
เครื่องซักผ้าที่นี่คือแบรนด์ Speed Stream นำเข้าจากสหรัฐอเมริกาค่ะ เป็นเครื่องซักผ้าอุตสาหกรรมโดยเฉพาะ มั่นใจได้ว่าผ้าสะอาดชัวร์ๆค่ะ
เครื่องซักของที่ Kolae Wash&Dry นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 2 ขนาดด้วยกันนะคะ ก็จะมี 10.5 กิโล ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมี 18 กิโลนะคะ ซึ่ง 2 ขนาดนี้คือแบบใส่ผ้าได้แบบจุกๆ ผ้านวมก็คือใส่ได้ ส่วนเรื่องน้ำยาซัก น้ำยาปรับผ้านุ่มไม่ต้องเตรียมมาเลยค่ะ ก็คือที่นี่เขามีบริการฟรี ใครที่อยากลองมาซักต้องมาลองค่ะ ต้องมาลอง พอซักผ้ากันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากันที่ตู้อบของที่นี่นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 6 เครื่อง 15 กิโลกรัมนะคะ อันนี้เราก็จะมาอบเจ้าตุ๊กตากัน เดี๋ยวอบให้ดู ปุ๊บ
แต่ความสบายยังไม่จบแค่นั้นค่ะ เรียกได้ว่ามาที่นี่เหมือนไม่ได้มาซักผ้าเลยค่ะ เพราะเขามีบริการพับผ้าให้เราด้วย
เสร็จแล้วนะคะสำหรับการมาซักผ้าที่ Kolae Wash&Dry สาขามหาวิทยาลัยนเรศวร ใช้เวลาประมาณ 60-70 นาทีก็ได้ผ้าเรียบร้อยแล้ว จะสังเกตว่าแบบผ้าเขาพับไว้แล้วเรียบร้อยเราก็สามารถแบบเอาไปใส่ได้เลย ใครที่อยากมาซักผ้าง่ายๆแบบนี้นะคะ กับโฟสก็สามารถมาซักได้ที่ Kolae Wash&Dry สาขามหาวิทยาลัยนเรศวร อยู่ใกล้ๆกับเวิ้งมอชาบูอยู่เยื้องๆกันนะคะ ใครที่รู้จักเวิ้งมอหรือว่าอยู่แถวๆประตู 5 ก็สามารถเดินทางมาที่นี่ได้นะคะ เปิดทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะคะตะเลิกค่ะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งมีตัวนี้มาด้วยนะคะ ก็คือมีสปารองเท้าก็สามารถมาซักรองเท้าที่แบบแบรนด์ที่รองเท้าที่ตัวเองรักนะคะ ก็สามารถมาซักที่นี่ได้เช่นกัน วันนี้ก็ ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย